เพื่อนๆคะและด้านหลังของบุปผานะคะ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นสัญลักษณ์นะคะ ที่เรียกว่างูหัวเป็นช้างนะคะ และวันนี้นะคะบุปผาจะพามาหาคำตอบว่าเหตุใดที่เมืองเชียงแสนจึงใช้สัญลักษณ์นี้นะคะ วันนี้นะคะเรามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ที่ให้คำตอบกับพวกเรานะคะ ท่านชื่ออาจารย์บุญส่งเชื้อเจ็ดตนนะคะ ซึ่งท่านเป็นลูกหลานของเจ้าเมืองสมัยก่อนเลยนะคะ ตามบุปผานะคะ ไปหาคำตอบกันเลยค่ะ ไปค่ะ บุปผาพาลุย สำหรับทริปนี้บุปผาขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแช่โซ วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอน ช่วยดีท็อกซ์ขับสารพิษทำให้บุปผามั่นใจกล้าลุยทุกทริป ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแช่โซ
มันเป็นตำนานของเมืองเชียงแสนนะเชียงแสนเนี่ยมันจะมีอยู่สองยุคใหญ่ๆหรือสองสองเวียงใหญ่ๆ เวียงแรกเนี่ย นะ เกิดขึ้นเมื่อ ประมาณพศสองพศสี่ร้อยหรือห้าร้อยประมาณ
อืมค่ะ
แล้วมาล่มสลายเอาพศ หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม
โอ้
ยุคนั้นเขาเรียกว่ายุนกโยนกนาคนคร นะซึ่งมีนาคไม่เกี่ยวข้อง
อ๋อ อ๋อ
นะ พอล่มสลายปุ๊บก็มาก่อเกิด อาณาจักรใหม่หรือเวียงใหม่อีกแคว้นใหม่อีกเรียกตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ย เขาเรียกว่าแคว้น หิรัญนครเงินยาง
อื
นะเกิดแคว้นใหม่
ม
ส่วนแคว้นโยนกเนี่ยมันอยู่ที่โน้น ไกลออกไป ประมาณเกือบยี่สิบโล
จากที่นี่ใช่ไหมคะ
จากที่นี่ไปจากตัวอำเภอได้ไป นะซึ่งตอนนี้เราจะไม่เห็นคำว่า โยนกนาคนครแต่เราจะเห็นป้ายบอกว่าพระธาตุโยนกนาคนครหรือ
อ๋อ
ชื่อบ้านหรือชื่อเวียงว่า เวียงหนองล่ม
เวียงหนองล่ม
ล่มสลาย นะ
อืม
นี่ตำนานมันมีบอกว่า เมื่อครั้งที่โยนกนาคนครเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเนี่ย
ค่ะ
มามีอยู่ยุคหนึ่งคือยุคพระเจ้า พิงคราชหรือพังคราช ยุคนั้นเนี่ย พระองค์ไม่ถนัดเรื่องของพระปรีชาสามารถด้านการรบ
ค่ะ
แต่พระองค์จะใฝ่ไปเรื่องของ พุทธศาสนาธรรมะ
อืมค่ะ
นะเพราะเห็นว่าบ้านเมืองก็อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็เลยสนใจทางธรรมะ นะ ทีนี้ บังเอิญอ่ะ ไอ้ขอมที่ถูกขับไล่ออกจากสุวรรณคมคำเนี่ยซึ่ง สุวรรณคมคำเนี่ยมันเป็นเวียงที่ไม่ใช่เวียงที่ไม่ได้เกี่ยวกับของไทยเราของของของล้านนาแต่มันเป็น เป็นเวียงของขอม
ของขอม
นะขอมสุวรรณคมคำเนี่ยเขาขับไล่ขอมกลุ่มหนึ่ง ออกจากเมืองสุวรรณคมคำ เขาก็หนีไปอยู่ที่ต้นน้ำกกขอมพวกนี้รู้ข่าวว่ากษัตริย์โยนกองค์นี้อ่อนแอ
ค่ะ อื
ไม่เข้มแข็งก็เลยมีความฮึกเหิม
ม
อยากจะยกทัพมายึดเอาเมืองโยนก
อืม
เนี่ยอยากจะยึดเอาเมืองโยนก ก็เลยยกทัพมา ยกทัพมาแล้วทีนี้พระเจ้าพังคราชรู้ว่ากองทัพขอมเนี่ยเยอะเหลือเกินแล้วเป็นพวกที่มี ความเก่งกล้าสามารถในการรบ พระองค์ก็ไม่อยากให้ราษฎรต้องมาล้มหายตายจากเพราะการรบครั้งนี้
อืม
ไม่อยากให้ครอบครัวต้องมา ได้รับทุกข์รับร้อน
อืม
ก็เลยพาครอบครัวพาอาณาประชาราษฎรหนีออกจากเมืองโยนก
อืม
ไปอยู่ที่เวียงสีตวงปัจจุบันนี่คือแม่สาย
อ
หนีออืกไป
ม
นะ ขอมเขาก็เลยเข้ามายึดเอาเมืองโดยดุษฎี
อ๋อ
ง่ายๆไม่ได้การไม่มีการเสียเลือดเนื้อเสียเสียเลือดเสียเนื้อเลย ยึดแล้ว
เป็นจังบุญจังกรรมนำแต่งให้เป็นคู่แข่งกับวาสนา แม้แต่หยดน้ำตา ก็บ่มีโอกาสเห็น คำสัญญาให้ไว้ของถ้าดวงใจด้วยความทุกข์เข็น ดวงจิตที่ไร้คนเห็น อยากพ่อเหนื่อยเย็นมาหลายแรมปี เบิ่งลำของไหล ใจน้องสลายเฮือกสุดท้ายน้องหูโตดี ว่าบ่มีทางได้ยังจูงมือกับคนดีพอผมนี้ เฮาสองต่าง
มเหสีของเจ้าของพระเจ้าพังคราชแห่งเวียงสี่ตวงที่หนีออกจากโยนกไป
ค่ะ
ก็ตั้งครรภ์นะทรงครรภ์ มีโอรสองค์ก่อนแล้ว องค์ก่อนไปแล้ว แล้วก็มาตั้งครรภ์อีกครั้ง นะพอตั้งครรภ์ก็ มีความรู้สึกแปลกหลายสิ่งหลายอย่าง เช่นว่าอยากจะกินเลือดกินเนื้ออยากจะ อะไรที่มัน ลักษณะห้าวหาญ
อืม
ครบทศมาสหรือสิบเดือนก็ประสูติออกมา
ค่ะ
เป็นโอรสนะผิวพรรณเปล่งปลั่งผ่องใสหน้าตาสดใส ไม่เหมือนกับ กุมารหรือโอรสหรือว่าคนธรรมดาหรือเด็กชายธรรมดาธรรมดา นะ บิดาก็เลยให้โหร นะปุโรหิตทั้งหลาย มาดูซิว่าโอรสองค์นี้สมควรจะตั้งชื่อว่าอะไร
อืม
โหรก็มาดูแล้วว่าโอรสองค์นี้จะเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการในอนาคต ก็เลยลงมติกันว่าให้ตั้งชื่อว่า เจ้าพรหมกุมาร
เจ้าพรหมกุมาร
เพราะว่ามีผิวพรรณเปล่งปลั่งดังพระพรหม
อืม
ใบหน้าสดใส ก็เลยให้ชื่อว่าเจ้าพรหมกุมาร เจ้าพรหมกุมารพอโตมาได้เจ็ดแปดขวบ ชอบเล่นแต่ศาสตราวุธ หอกดาบเหลา อะไรต่างๆที่เป็นอาวุธสงคราม ชอบเล่น แล้วก็พละกำลังกายก็แปลกไม่เหมือนกับเด็กๆทั่วไป
อืม
นี่พอโตได้สิบสามขวบ นะคืนหนึ่งเจ้าพรหมกุมารก็หลับไปแล้ว ค่อนรุ่ง ก็ทรงสุบินหรือนิมิตนะฝันว่างั้น ฝันว่า จะมีช้างเผือก
อืม
ล่องน้ำโขงหรือ ตอนนั้นเขาเรียกว่าคาละนาที ล่องน้ำโขงมา ให้เจ้า ไปจับเอาช้างสามเชือกนี้
อืม
ถ้าจับได้เชือกที่หนึ่ง เจ้าจะมีพละกำลังกายปราบศัตรูอริราชศัตรูทั่วชมพูทวีป นะ ถ้าปราบถ้าจับได้ตัวที่สอง จะเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการแล้วก็สามารถจะเป็นใหญ่ในดินแดนชมพูทวีปอีก
อืม
แต่ถ้าจับได้ ช้างตัวที่สาม
ค่ะ
จะ สามารถขับไล่ขอมออกจากเมืองโยนกถูกยึดไว้
อ๋อ
ก็เลยสะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่นก็ เริ่มที่จะขอบฟ้ายกละ นะก็เลยไปเรียกพรรคพวกเพื่อนฝูงต่างรวมแล้วก็หลายสิบคนในฝันเนี่ยบอกว่าถ้าจะอยากจะได้ช้างเผือกนี้ต้องตัดไม้ไล่ไม้ไล่เป็นไม้ไผ่ชนิดหนึ่ง
อืม
นะไม้ไล่มันแก่นมันแข็งเป็นไม้ไผ่ชนิดหนึ่ง ตัดเอาไปแล้วทำเป็นขอ นะมันจะมีกิ่งออกมาทำตัดเป็นขอ แล้วให้เอาขอเนี่ยขอไม้ไล่เนี่ยไปเกาะเกี่ยวเอาช้าง สะดุ้งตื่นมาปุ๊บก็เลยทำตามในฝันเสร็จแล้วก็ไปเรียกพรรคพวกแล้วก็พากันออกจากเวียงสี่ตวงแม่สาย
อืม อื
นะ
ม
พากันมายังฝั่งแม่น้ำโขงหรือฝั่งแม่น้ำคารานาที
อืมค่ะ
รอจนกระทั่งโมงเช้า ก็ไม่เห็นมีอะไร นะ
อืม
ไม่เห็นมีอะไร จนกระทั่งสักครู่หนึ่ง มีงูตัวใหญ่ นะมีเกล็ดมีหงอนซึ่งก็คือนาคอะนะ
อืม
เขียวเขียวดำดำแดงแดงอะล่องลอยมากับสายน้ำเจ้าพรหมเห็นดังนั้นก็ตกอกตกใจมันไม่ใช่ช้างเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
อืมไม่ใช่ช้างเนี่ย ก็
อืม
หนีขึ้นฝั่งออกไปห่างไกลจากขอบน้ำหรือตีนน้ำพอหนีขึ้นฝั่งปั๊บ
อืม อืม
ก็ปล่อยให้งูนั้นล่องลอยไปปล่อยให้นาคใหญ่งูใหญ่ล่องลอยไป อีกสักพักหนึ่ง มาอีก
อืม
มาอีกตัวหนึ่ง ก็ยังกลัวอยู่ นะความหวาดกลัวยังมีอยู่ก็ไม่ทำอะไรปล่อยให้ล่องลอย นานพอดู ก็มีอีกตัวหนึ่ง ก็เลยมาคิดถึง ในสุบินหรือในนิมิตในฝัน ว่าเอ๊ะ มันเป็นช้างสามเชือกนี่
อืม
แล้วทำไมต้องเป็นงู
อืม
หรือว่านี่จะเป็นจะเป็นในฝันแล้วในฝันเป็นช้างแต่ของจริงจะเป็นงูใหญ่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยบอกพ่อว่าเอาละตัวเนี้ย ฉันตัดสินใจจะเอาละ นะเป็นตายร้ายดีช่วยกันด้วย
อืม
ก็เลยลงน้ำไป ลงน้ำไปขนาด อกเนี่ยนะน้ำลึกประมาณอกก็ใช้ไม้ตะขอ เกาะเกี่ยวเอางูใหญ่
อืม
พอเกาะเกี่ยวปุ๊บทันใดนั้น
อืม
งูก็กลายเป็นช้าง
โอ้
นะเป็นช้างโอ้ ช้างพลายตัวละสวยงามมาก
อืม
ยืนทื่อขวางน้ำอยู่นั่นนะทวนน้ำอยู่นั่นขวางอยู่นั่นนะ ไม่ยอมขึ้นฝั่งยังไงก็ไม่ยอมขึ้นแล้วก็ไม่ทำอะไรใครสักอย่าง
อืม
นะ เอาละสิทำยังไงอ่ะเกาะเกี่ยวยังไงเกี่ยวยังไงมันก็ไม่ขึ้น
ค่ะ
นะ ก็เจ้าพรหมกุมารก็เลยให้ใช้ให้พรรคพวกที่ไป รีบไปแจ้งความบอกข่าวให้พ่อที่เวียงสี่ตวง ให้ทราบ
อืม
พ่อพอรู้ข่าวนี้ปุ๊บก็เลย เรียกปุโรหิตมาปุโรหิตก็ว่าต้องทำทองคำเอาทองคำมาตีเป็นค้อง มาตีเป็นค้อง เป็นค้องที่ไม่ต้องมีไอ้โหมงตรงกลางอ่ะนึกออกไหม ค้องที่เราตีตามวัดวามันจะมีโหมงตรงกลางอืม
ใช่ค่ะ
แต่นี่เป็นมาตีเป็นหน้าป้านเลย เหมือนค้องจีนนึกออกไหมค้องจีนที่เขาเวลาเขาแห่สิงโตอ่ะ
อ่าเรียบเรียบนะฮะ
อ่าพังพัง อ่า อ่าเรียกค้องตัวนี้ว่าผาง
อื
เอาทองคำมาตีเป็นผาง
ม
เสร็จแล้วก็ให้พี่ชายเนี่ยเจ้าทุกกิตกุมาร นำผางตัวนี้ผางทองคำเนี่ย รีบ มายังฝั่งแม่น้ำโขง และพอมาถึงฝั่งน้ำโขงปุ๊บเอาผางเนี่ยตีแค่ทีเดียวปางช้างเนี่ยเคลื่อนเลย
อ
ขึ้นจากน้ำขึ้นฝั่งเลย
ืม
ขึ้นฝั่งเจ้าพรหมกุมารก็ขึ้นขี่หลังพร้อมกับพี่ชาย นอกนั้นก็
อืม
เดินตาม จนเข้าสู่เวียงสีตวง
อืม
แล้วก็ ต่อมาเนี่ย เมื่อเจ้าพรหมกุมาร อายุได้สิบเจ็ดขวบหรือพรรษา ก็บอกพ่อว่าพ่อ <coughs> ต่อไปนี้พ่อไม่ต้องไปส่งสวยให้ไอ้ขอมเขานะ
อืม
ลูกจัดการเอง
อืม
นะครับ ทีนี้พอหยุดส่งสวยขอมก็ เครียดแค้นว่านี่
อืม
นะคิดจะเป็นคิดจะอะไรนี่แล้วเหลือกบฏหรือหรือว่าเป็นปรปักษ์หรือ ก็ยกกองทัพจะไปตี เจ้าพรหมกุมารพอรู้ว่า ขอมยกทัพมาก็เลย ขับช้างตัวนี้ พร้อมกับทหาร ออกไปต้อนรับ
อืม
พอออกไปต้อนรับปุ๊บช้างของขอมเห็นช้างเชือกนี้ช้างตัวนี้ปุ๊บของ ช้างเจ้าพรหมเนี่ย ก็ บารมี มันข่มกัน
อืม
ไม่เอาละ
อืม อืม
นะเลี้ยวกลับเลยวิ่งเลย
อื
นะวิ่งกลับเลย
ม
ทีนี้เจ้าพรหมก็เลยไล่ตามมาตามมาจนกระทั่งเข้าสู่โยนก เวียงโยนกเจ้าขอมก็หนีออกไปก็ตามไปนะตามไป พอต่อมาเนี่ยเมื่อขอมออกจากโยนกแล้วเจ้าพรหมก็เลยไปอัญเชิญบิดามารดา ให้นำราษฎรที่เคยอยู่ด้วยกันกลับมาสร้างบ้านแปลงเมือง
อืม
หรือมาปกครองเมืองเหมือนเดิมนะ
อืม
แล้วต่อมา ต่อมาเนี่ย พ่อกับเจ้าพรหมเนี่ยพระเจ้าพังคราชเนี่ย บ้านเมืองสงบร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ได้พระบรมสารีริกธาตุอยู่สิบเอ็ดองค์
อ๋อ
แบ่งครึ่งห้าหกหกห้า
อื
นะหกองค์นี้เอามาสร้าง
ม
สถูปครอบอยู่หรือเจดีย์ครอบอยู่ที่บนดอยน้อยปัจจุบันคือวัดพระธาตุจอมกิติถ้าขับรถไปทางบายพาสจะเจอ นะนั่นเป็นวัดแห่งแรกของเชียงแสน
อืม อ๋อ
แล้วก็ อีกองค์หนึ่งไปสร้างวัด จอมทอง
วัดจอมทอง
อยู่ที่ ในตัวเมืองเชียงราย เป็นเป็นเจดีย์คู่แฝด
อ๋อ
นะ
เคยได้ยินชื่อ
นี้ต่อมาเนี่ยเมื่อ บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขต่างๆดีแล้วเนี่ย ราษฎรทั้งหลายต่อมาในยุคปัจจุบันเนี่ยซึ่งก็ไม่นานมาเนี่ยนะไม่นานมาเนี่ย ประมาณสัก สามสี่สิบปีให้หลังมาเนี่ย นะประมาณเนี้ย
อืม
สักสามสิบกว่าปีเนี่ยสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยประมาณประมาณประมาณ ก็ คนก็เริ่มศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมากขึ้นแล้วก็ ไปศึกษาเรื่องของ ไอ้ช้างงูเนี่ยที่มันช้างกลายเป็นงูงูกลายเป็นช้างเนี่ยนะ
ค่ะ <laughs>
เสร็จแล้วพวกประติมากรรมเขาก็เลยไปปั้นเป็นปูนปั้น ไว้ตามวัด
อืม
เช่นว่าช่อฟ้าช่อฟ้าวัดต่างๆสังเกตดูจะจะเป็นช้างงู
อื
นะ
ม
แล้วก็ต่อมาก็เขาก็เอาไปปั้นเป็นซุ้มประตูเมือง ซุ้มประตูชายแดน
อืม
แล้วเมื่อไม่นานมานี้สัก หกปีมาเนี่ย เขาก็มีการสร้างวงเวียนตรงนั้น ที่ผ่านมานะ
อืมค่ะ
สร้างวงเวียน ก็มาคุยกันหลายหลายครั้งหลายหนว่าจะเอาอะไรดี มาเป็นสัญลักษณ์
อ๋อ
ที่จะมาเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเชียงแสนนั้น
อ๋อ
หลายคนก็เสนอช้างงูหลายคนก็เสนอเปลวรัศมีของ
อ๋อ อ๋อ
พระเจ้าล้านตื้อที่จมน้ำ
ใช่ใช่หนูเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะ
นะเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยเออนั่นนะ
เข้าไปที่กรมศิลป์อะ
อ่าอ่าที่กรมศิลป์นั่นน่ะ ทีนี้สรุปแล้วก็เลยลงมติว่าเอาอย่างนี้ เอาเป็นช้างงู
อ๋อ
ให้พวกไอ้ สถาปนิกออกแบบต่างๆนะออกแบบต่างๆมา แล้วก็พวกประติมากรรมเขาก็ไปดูแบบต่างๆเสร็จแล้วให้มีมติว่ายอด บนหัวช้างนั่น ขอให้มี สัญลักษณ์ของเปลวรัศมีพระเจ้าล้านเต้อยู่บนเดี๋ยวถ้ากลับไปลองดูนะ
ค่ะเห็นอยู่
แล้วคนเขาที่อยู่ไกลๆมาทำไมเป็นช้างงูทำไมเป็นช้างงูเนี่ยที่เล่ามานี่อย่างย่อๆเนี่ยคือ
อ่าใช่ใช่ ค่ะ
ประวัติของช้างงูที่คร่าวๆ
อ๋อและจุดจุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่เรียกว่าตำนานงูหัวช้างก็ว่าได้นะคะเป็นจุดที่เรียกว่าโยนกนาคนครนะคะซึ่งเพื่อนๆได้อาจจะได้ฟังนะคะจากต้นคลิปมาแล้วที่อาจารย์บุญส่งได้เล่าและอธิบายให้พวกเราฟังนะคะ แต่โชคดีมากเลยที่บุปผานะคะได้พาเพื่อนๆมาเพิ่มเติมคือได้พามาสักการะนะคะองค์พระธาตุโยนกนะคะแล้วก็บ่อน้ำทิพย์เป็นบ่อน้ำพญานาคเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งวันนี้บุปผา ได้ได้มีโอกาสได้ได้ตักบ่อน้ำนี้ด้วยนะมีความลึกลึกมากๆเลยแล้วก็น้ำที่สัมผัสขึ้นมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเย็นสบายเหมือนเราดื่มน้ำเปล่าไม่มีกลิ่นนะคะสดชื่นแบบสดชื่นมากๆเลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆที่บุปผาพาเพื่อนๆไปนะคะเป็นจุดที่เรียกว่าวังพญาปวกถ้าสังเกตดูดีๆนะคะจะเห็นว่าปวกเนี่ยมีเงาะมีรูปทรงคล้ายหงอนพญานาคแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดอันซีนแล้วก็เป็นไฮไลท์มากถ้าเพื่อนๆนะคะอยากรวยนะคะตอนนี้ทองแพงนะคะแอบกระซิบนะคะให้ไปสักการะนะคะแมงสี่หูห้าตานะคะซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าท่านน่ะ ได้กินถ่านซึ่งเป็นอาหารของท่านแล้วท่านอุจจาระออกมาก็กลายจะกลายเป็นทอง แล้วเราก็จะได้ทองนั้นนะคะนำมาสักการะบูชาแล้วก็ต่อยอดต่อไปนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ จุดอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นตำนานให้เชื่อ ที่เชื่อว่าเป็นตำนานของนครโยนกนาคนครก็คือศาลเจ้าแม่บัวเขียวซึ่งเดิมก็คือชื่อว่าเป็นเกาะแม่ไม้ที่เป็นหลักฐานอันเดียวนะคะที่เป็นตำนานเล่าสืบเนื่องกันมาที่เราสามารถที่จะมาเจอได้ที่นี่นะคะวัดป่าหมากหน่อและสุดท้ายนี้นะคะลืมไม่ได้เลยค่ะแก่นของพระพุทธศาสนาที่บุปผายืนอยู่ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าโบสถ์โบสถ์นี้นะคะบุปผาเพิ่งทราบมาว่า ถูกสร้างขึ้นโดยครูบาบุญชุ่มและชาวบ้านสมัยที่ครูบาบุญชุ่มท่านเป็นสามเณรนะคะก็ได้แบบ ชักชวนประชาชนชาวบ้านนะคะร่วมกันสร้างโบสถ์นะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการทำพิธีกรรมทางศาสนาเป็นจุดที่เราอ่ะได้มีโอกาสร่วมมาทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมในวันสำคัญต่างๆของศาสนาพุทธนะคะถ้าเพื่อนๆผ่านมานะคะอำเภอเชียงแสนนะคะที่นี่นะคะอย่าลืมแวะมานะคะนครโยนกนาคนครหรือปัจจุบันชื่อว่าวัดป่าหมากหน่อนะคะจุดนี้นะคะอย่าลืมมาขอพรทำบุญกันนะคะเพื่อเป็นการต่อยอดพุทธศาสนาของเราชาวพุทธนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะบุปผาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้บุปผาในการทำคลิปต่อๆไป แล้วอยากรู้ไหมว่าคลิปหน้าบุปผาจะพาไปลุยที่ไหน ถ้าอยากรู้กดติดตามเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
หัวใจ ให้แพ้พ่ายต้องเกิดต้องตายอีกกี่พันปีน้องนี้สิสมหวัง คันย้อนเวลาคืนได้อีหลี อย่าพอกัน เลย